เทคนิคการรีดผ้าถุงหน้านางที่เป็นทรงแคบค่ะผ้าถุงตัวนี้จะตีเกล็ดด้านหน้าเป็นแบบนี้ค่ะเดี๋ยวเวลาการรีดเดี๋ยวมินจะรีดให้ดูนะคะจริงๆเลยบางคนเขาก็ใส่เลยค่ะแต่ดูสิคะเนี่ยมันเนียบได้มากกว่านี้นะคะเห็นไหมมันยังเป็นรอยแบบนี้อยู่เลย เนี่ยค่ะเป็นรอยด้านข้างนะคะแล้วก็เป็นรอยด้านหลังค่ะมันอาจจะเป็นรอยพับมาเนาะหรือว่าบางทีเนี่ยช่วงหน้านางเนี่ยมันยังไม่เป๊ะเท่าไหร่ค่ะ เห็นไหมคะก็เดี๋ยวเรามาเก็บระเบียบในช่วงหน้านางใหม่ค่ะ ทีนี้เห็นไหมเวลาเรารีดแล้วมันจะเป๊ะได้แบบนี้เลยค่ะเห็นไหมมินบอกแล้วว่าถ้าเกิดว่าเรารีดเนี่ยมันเนียบได้มากกว่านี้ค่ะแล้วเวลาใส่เนี่ยมันจะสวยมากๆผู้หญิงเวลาใส่ผ้าถุงแบบนี้นะสวยมากค่ะช่วงออกงานเนาะมันจะดูเหมือนกับว่าเราดูแลตัวเองดูแลทุกระเบียดนิ้วไปค่ะเดี๋ยวมินทำให้ดูว่าเราจะมีวิธีการรีดผ้าถุงหน้านางแบบนี้ได้ยังไงค่ะ เวลารีดผ้าถุงหน้านางแบบนี้ส่วนใหญ่ก็จะรีดด้านในก่อนนะคะสังเกตดิ้นค่ะดิ้นนี้จะเป็นไหมเป็นด้ายที่สามารถที่จะโดนหน้าเตารีดได้เพราะเขาไม่ใช่ดิ้นพลาสติกเขาเป็นด้ายมันค่ะฉะนั้นโดนหน้าเตารีดได้เลยค่ะ แล้วระดับไฟในการรีดมินใช้ที่ระดับ3ค่ะใช้เตารีดไอน้ำค่ะใช้เป็นระบบไอน้ำช่วยค่ะเริ่มรีดจากด้านเอวก่อนค่ะรีดแบบนี้เลยนะคะดึงขึ้นมาบนโต๊ะรีดผ้าแล้วก็กดลงไปในช่วงเอวเน้นในช่วงเอวก่อนนะคะในช่วงตีเกล็ดอะไรอย่างเงี้ยปล่อยเขาก่อนค่ะเรายังไม่ต้องลามไปถึงตรงนั้นถ้ามันรีดยากเนาะใครที่มีปัญหาในการรีดและชอบหล่นนะคะใช้มือประคอง ผ้าถุงเอาไว้แบบนี้ค่ะก็จะช่วยทำให้ผ้าถุงไม่ลื่นหล่นจะได้สะดวกในการทำงานเนาะ เมื่อรีดเสร็จแล้วต่อมาเราก็มารีดในช่วงตัวค่ะรูดซิปให้เรียบร้อยเลยค่ะดึงขึ้นมาในช่วงสะโพกดึงขึ้นมาเบรกเอาไว้ตรงหัวโต๊ะรีดผ้าค่ะแล้วก็จัดระเบียบให้เรียบร้อยเลยหลังจากนั้นก็รีดเลยค่ะเวลารีดให้สอดลงไปที่ใต้ตะเข็บค่ะเราจะยังไม่รีดตะเข็บนะคะปล่อยเขาก่อนค่ะ ค่อยๆรีดแบบนี้ไปนะคะ นี่ เห็นไหมคะช่วงสะโพกมินจะเบรกไว้ที่หัวโต๊ะรีดผ้าค่ะเพราะว่าช่วงสะโพกมันจะเป็นช่วงนูนๆขึ้นมาใช่ไหมฉะนั้นเราใช้หัวเนี่ยดันใช้หัวโต๊ะรีดผ้าเนี่ยดันเข้าไว้ค่ะแล้วก็ใช้เป็นไอน้ำพ่นด้านในมินจะไม่ใช้น้ำยารีดผ้าเลยค่ะสังเกตไหมคะมินก็ใช้เป็นเตารีดนี่แหละค่ะพ่นลงไปถ้าช่างคนไหนตัดเย็บมาดีๆนะคะมันก็จะรีดง่ายมากๆเลยค่ะแอบบอกค่ะตัวนี้มินเป็นคนตัดเองนะคะผ้าถุงเนี่ย ทีนี้เวลาเรารีดตะเข็บค่ะก็วางแบบนี้กระดกเตารีดนิดหน่อยค่ะเพื่อไม่ให้เป็นรอยโค้งนั่นเอง ค่อยๆรีดไปแบบนี้ค่ะ ในช่วงหน้านางปล่อยก่อนเลยนะคะยังไม่ต้องรีดค่ะ แล้วเราก็มาเก็บในช่วงที่เป็นส่วนที่เรียบค่ะแล้วก็เก็บตะเข็บแบบนี้ให้เรียบร้อยเลยค่ะ อย่าลืมนะคะผ้าถุงตัวนี้เป็นทรงแคบเดี๋ยวมันจะมีปัญหาแบบนี้ค่ะสมมุติกรณีที่โต๊ะของเราใหญ่ ทีนี้เวลาเราจับกลีบไปแบบนี้ มันก็จะชอบมีปัญหาคือมันล้างมันจับกลีบยากค่ะเวลาเราจับกลีบก็จับกลีบแบบนี้นะคะแล้วก็ฉีดเป็นสเปรย์อัดกลีบลงไปค่ะจัดระเบียบให้เรียบร้อยแล้วก็ใช้เตารีดกดลงไปแบบนี้แล้วก็ฉีดไอน้ำร่วมด้วยค่ะ ใครมีเตารีดไอน้ำนี่ดีมากๆเลยนะคะ ค่อยๆรีดไปค่ะ แล้วก็ทีเนี้ยเนี่ยแหละมันจะติดแบบเนี้ยสมมุติว่าผ้าถุงมันแคบมากเลยอ่ะมันติดอะค่ะเราก็อยากจะรีดมีตัวช่วยค่ะดึงโต๊ะเสริมรีดแขนเสื้อขึ้นมาที่มินบอกว่าโต๊ะตัวนี้มันสามารถรีดได้กับเสื้อผ้าทุกส่วนเนี่ยมินก็ใช้วิธีนี้แหละค่ะในการเก็บงานเล็กๆน้อยๆหรืองานยากดึงขึ้นมาแบบนี้ค่ะและเราก็ฉีดสเปรย์อัดกลีบลงไปค่ะต้องการความเนี้ยบของกลีบแล้วก็ใช้เตารีดพ่นลงไปแบบเนี้ยเท่านี้ค่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วไม่ว่าจะซิกแซกหรือผ้าถุงทรงแคบแค่ไหนเนี่ยเราก็สามารถจัดการได้ค่ะทีนี้งานรีดผ้าจะเป็นเรื่องง่ายๆลูกค้าส่งอะไรมาเนี่ยเราไม่กลัวหรอกค่ะทำได้หมด เมื่อรีดด้านในเสร็จเรียบร้อยต่อมาต่อกันด้วยด้านนอกเลยค่ะด้านนอกเนี่ยจะเน้นเป็นพิเศษแล้วค่ะทีนี้ด้านนอกของมินเนี่ยมินก็จะใช้เป็นวิธีการรีดในส่วนเอวเหมือนเดิมค่ะแต่ว่าจะต้องฉีดสเปรย์อัดกลีบเป็นระยะระยะค่ะเพื่อต้องการให้ผ้าคงรูปสวยแข็งตัวนั่นเองค่ะ แล้วก็ฉีดแล้วก็ใช้กับเตารีดไอน้ำร่วมด้วยค่ะ แบบนี้นะดึงขึ้นมาในช่วงตีเกล็ดด้านหน้าเนาะดึงขึ้นมาตีจัดระเบียบในช่วงเกล็ดด้านหน้าให้เรียบร้อยค่ะแล้วก็รีดนะมือด้านซ้ายประคองเอาไว้เพื่อไม่ให้มันหล่นค่ะดึงทีละแถบเนาะแล้วก็ในช่วงหน้านางก็ดึงขึ้นมาแบบนี้นะคะใช้เตารีดแล้วก็ค่อยๆกดลงไปช่วงนี้เน้นหน่อยค่ะเพราะว่ามันค่อนข้างที่จะหนาทบมันหนาค่ะ เห็นไหมช่วงตีเกล็ดหน้านางแบบนี้ค่ะจัดระเบียบแบบนี้เลยนะแล้วก็ฉีดลงไปค่ะ แล้วก็ใช้ไอน้ำรีดใช้มือสามารถจับนำร่องผ้าเพื่อไม่ให้หล่นเพื่อให้สะดวกแก่การทำงานค่ะรีดด้านตัวรูดซิปให้เรียบร้อยค่ะดึงขึ้นไปบนโต๊ะรีดผ้าแบบนี้ดึงขึ้นไปแล้วสอดไปแบบนี้เลยค่ะรีดในส่วนที่เป็นด้านที่เขาโชว์สายตาในช่วงในส่วนที่เป็นผืนเรียบนะคะก็รีดไปแบบนี้เลยรีดแบบผิวๆเองค่ะรีดง่ายมากๆเลยแต่ว่างานออกมาเนียบมากเลยค่ะ อันนี้กรณีผ้าถุงชนิดนี้เป็นผ้าถุงที่ได้เนี่ยที่เขาเรียกว่าดิ้นเนี่ยค่ะดิ้นที่เป็นลายโชว์ลวดลายขึ้นลายขึ้นมาเนี่ยเขาเป็นด้ายเงาฉะนั้นด้ายเงาเนี่ยเรารีดแบบสบายใจได้เลยค่ะไม่มีการไหม้เลย แต่ถ้าเกิดว่าเป็นผ้าถุงหน้านางที่เป็นดิ้นเงินดิ้นทองที่ทำมาจากพลาสติกอันนี้จะต้องมีวิธีการรีดอีกแบบหนึ่งไม่งั้นทำแบบนี้ไหม้แน่นอนค่ะ ทีนี้รีดเสร็จเรียบร้อยแล้วหน้านางสักครู่เรารีดไปเรียบร้อยแล้วถูกไหมทีนี้เราจะมากดค่ะเพื่อไม่ให้หน้านางเขาเปิดค่ะมินใช้เป็นสเปรย์อัดกลีบฉีดลงไปแล้วก็ใช้เตารีดไอน้ำรูดเก็บเพื่อไม่ให้หน้านางเปิดนั่นเอง เสร็จแล้วจ้าสำหรับการรีดผ้าถุงลองไปทำกันดูนะคะ